สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ The Curse
ในวันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า สู่ยุคที่วิทยาศาสตร์กำลังเบ่งบาน และสู่ค่ำคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักณคฤหาสน์เก่าแก่ ริมทะเลสาบเจนีวา ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของปีศาจที่เราทุกคนรู้จัก แฟรงเกนสไตน์ แฟรงเกนสไตน์ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวสยองขวัญ แต่เป็นนวนิยายที่ฝังรากความกลัวทางวิทยาศาสตร์เอาไว้ในจิตใจมนุษย์มานานกว่า สองร้อย ปี และในวันนี้เราจะมาถอดรหัสเบื้องหลังเรื่องราวนี้ทั้งหมด ทั้งชีวิตอันน่าทึ่งของแมรี่เชลลีย์ผู้สร้างสรรค์มันขึ้นมา ค่ำคืนแห่งตำนานที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล และการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่บ้าคลั่งในยุคนั้น ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนวนิยายอมตะเรื่องนี้ เราจะเริ่มต้นการจากการทำความรู้จักกับแมรี่เชลลีย์บ้าง เธอไม่ได้เป็นเพียงนักเขียนทั่วไป แต่เธอคือผลผลิตจากยุคแห่งการปฏิวัติทางความคิด เธอเกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่ามกลางครอบครัวนักคิดหัวก้าวหน้า พ่อของเธอ วิลเลียมกอดวิน เป็นนักปรัชญาหัวรุนแรง ส่วนแม่ของเธอ แมรี่วอลสโตนคราฟ คือนักเขียนและนักสตรีนิยมผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค ซึ่งเสียชีวิตหลังคลอดแมรี่ได้เพียง สิบ วัน ชีวิตวัยเด็กของแมรี่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง พ่อของเธอแต่งงานใหม่กับหญิงที่เธอไม่ลงรอยด้วย ทำให้เธอต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่เธอก็เติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหนังสือ และความคิดที่ท้าทายกรอบเดิมๆ เธอใช้เวลาอ่านหนังสือในห้องสมุดของพ่อ และชอบไปนั่งเขียนหนังสืออยู่ริมหลุมศพของแม่ ซึ่งนี่เป็นจุดที่เธอได้พบกับกวีผู้มีชื่อเสียง เพอร์ซี่บีชเคลลี่ ทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเพอร์ซี่จะแต่งงานแล้วก็ตาม พวกเขาตัดสินใจหนีตามกัน ไปใช้ชีวิตอย่างอิสระตามอุดมคติของยุคโรแมนติก ซึ่งเป็นยุคที่เน้นเรื่องอารมณ์ ความรู้สึก จินตนาการและความอิสระเหนือเหตุผล อย่างไรก็ตาม ชีวิตของเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอต้องเผชิญกับหนี้สิน การถูกสังคมรังเกียจ และที่สำคัญที่สุดคือ การสูญเสียลูกน้อยของเธอตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งความเจ็บปวดจากการสูญเสียครั้งนี้ จะเป็นแรงผลักดันสำคัญในการสร้างสรรค์นิยายที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา ค่ำคืนแห่งตำนานณคฤหาสน์ดิโอดาติ ในฤดูร้อนปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก แมรี่และเพอร์ซี่เดินทางไปพักผ่อนที่สวิตเซอร์แลนด์ และได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนกวีผู้โด่งดัง ลอร์ดไบรอน ที่คฤหาสน์ดิโอดาติ ซึ่งตั้งอยู่ริมทะเลสาบเจนีวา ที่นั่นยังมีเพื่อนของพวกเขาอีกสองคนคือจอห์นโปลิดอรี แพทย์ส่วนตัวของไบรอน และแคลร์ แคลร์มอน น้องสาวต่างแม่ของแมรี่ ฤดูร้อนในปีนั้นเป็นที่รู้จักกันในชื่อ ปีที่ไร้ฤดูร้อน เนื่องจากมีปรากฏการณ์ภูเขาไฟระเบิดในอินโดนีเซียทำให้สภาพอากาศทั่วโลกแปรปรวน อากาศหนาวเย็นและมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้ทุกคนต้องติดอยู่ในคฤหาสน์ พวกเขาจึงใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือ และสนทนากันในหัวข้อต่างๆ เช่น เรื่องผี เรื่องเหนือธรรมชาติ และที่สำคัญคือเรื่องของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในยุคนั้น คืนหนึ่ง ลอร์ดไบรอนได้เสนอเกมขึ้นมาว่า ทุกคนควรเขียนเรื่องผีมาคนละเรื่อง ทุกคนรับท้ายกเว้นแมรี่ที่ยังคิดเรื่องไม่ออก และหลังจากนั้น เธอก็ได้ยินบทสนทนาที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เพอร์ซี่และไบรอนกำลังถกเถียงกันถึงความเป็นไปได้ในการชุบชีวิตซากศพขึ้นมาด้วยไฟฟ้า จากงานทดลองของลุยจิกันวานีนักฟิสิกส์ของชาวอิตาเลียน การสนทนาของพวกเขานั้นปลุกจินตนาการในหัวของแมรี่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในคืนนั้นเอง เธอก็ฝันร้าย เธอเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่พยายามปลุกสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นมา สิ่งมีชีวิตที่ถูกประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนของศพมนุษย์ และเมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นลืมตาขึ้น มันก็เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความรู้สึกโดดเดี่ยว และนี่ก็คือจุดกำเนิดของแฟรงเกนสไตน์ เรื่องราวโศกนาฏกรรมของสัตว์ประหลาด แม้ว่าเราจะเรียกเขาว่าแฟรงเกนสไตน์จนติดปาก แต่ความจริงแล้วตัวละครที่เราจะพูดถึงนี้ไม่มีชื่อ เขาคือปีศาจหรือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างปราณีต แต่ก็ต้องพบกับโศกนาฏกรรมตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตาดูโลก เขาถูกสร้างขึ้นมาด้วยความทะเยอทะยานทางวิทยาศาสตร์ของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ผู้เชื่อมั่นในพลังของการสร้างชีวิต วิกเตอร์ใช้เวลาหลายเดือนในการรวบรวมชิ้นส่วนร่างกายจากห้องเก็บศพ และนำมันมาประกอบขึ้นเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ปกติถึง แปด ฟุต เขาเฝ้าทำงานด้วยความหมกมุ่น ไม่หลับไม่นอน พร้อมกับหวังว่าจะสร้างสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเขาปลุกมันให้มีชีวิตขึ้นได้สำเร็จ วิกเตอร์ก็ต้องพบกับความจริงที่น่าตกใจ สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานั้นไม่ใช่เทพเจ้าหรือความงดงาม แต่เป็นความอัปลักษณ์ที่น่ารังเกียจ ดวงตาที่เป็นสีเหลืองขุ่นของมัน ผิวหนังที่เหี่ยวย่น ริมฝีปากดำคล้ำ ทั้งหมดนี้ทำให้วิกเตอร์รู้สึกขยะแขยง จนต้องวิ่งหนีจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง การทอดทิ้งในวินาทีแรกที่ลืมตาดูโลกนี้เอง คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมด ตัวละครนี้เริ่มต้นชีวิตด้วยความไร้เดียงสาอย่างที่สุด เขาเหมือนเด็กทารกที่เพิ่งเกิดมาสู่โลกใบนี้ ไม่รู้จักภาษา ไม่เข้าใจว่าตัวเองคือใคร และไม่มีใครคอยชี้นำ เขาเร่ร่อนไปในป่า เรียนรู้โลกจากธรรมชาติอย่างช้าๆ เขาได้เรียนรู้การใช้ประสาทสัมผัส การหาอาหาร และค่อยๆ พัฒนาความคิดด้วยตัวเอง จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือ เมื่อเขาบังเอิญไปซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ใกล้กับครอบครัวชาวนาผู้ใจดี นามว่าเดลาเซ โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว ที่นั่นเขาได้เฝ้าสังเกตวิถีชีวิตของมนุษย์ เรียนรู้การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การแสดงความรักและการใช้ภาษา เขาค่อยๆเรียนรู้ความรู้สึกต่างๆของมนุษย์ และเริ่มมีความหวังว่า หากเขาสามารถพูดคุยกับพวกเขาได้ เขาอาจจะได้รับการยอมรับ เขาเริ่มเรียนรู้การอ่านจากหนังสือที่เก็บมาได้ และพบว่าตัวเองสามารถเข้าใจแนวคิดที่ลึกซึ้งได้ แต่ยิ่งเขารู้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตระหนักว่าตัวเองแตกต่างและโดดเดี่ยวมากแค่ไหน สิ่งที่น่าเศร้าคือ เมื่อเขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยตัวกับครอบครัวเดลาเซ โดยหวังว่าจะได้รับความเห็นใจ เขากลับได้รับการปฏิบัติที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิม พวกเขาหวาดกลัวรูปลักษณ์ของเขาและขับไล่เขาไปอย่างไม่ไยดี นี่คือจุดแตกหักที่เปลี่ยนความไร้เดียงสาของเขาให้กลายเป็นความขมขื่น ความโดดเดี่ยวและความรังเกียจที่ได้รับซ้ำๆหลายครั้งทำให้ความปรารถนาที่จะเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น จากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ออกตามล่าและทำลายทุกสิ่งที่วิกเตอร์รัก ไม่ว่าจะเป็นเฮนรี่แคลร์วาวเพื่อนสนิทของวิกเตอร์ หรือแม้แต่อลิซาเบธคนรักของเขา เพื่อให้ผู้สร้างของเขาได้สัมผัสกับความเจ็บปวด จากการสูญเสียที่เขาเคยได้รับมาแล้วด้วย
ในตอนจบของนวนิยายเราจะเห็นภาพของทั้งคู่ที่ต่างก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว วิกเตอร์ตามล่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นด้วยความเกลียดชัง จนกระทั่งเสียชีวิตลง ส่วนตัวละครปีศาจที่ถูกทอดทิ้ง ก็ยังคงต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานและความโดดเดี่ยว เขาให้คำมั่นว่าจะปลิดชีพตัวเองในดินแดนน้ำแข็งอันห่างไกล เพื่อที่โลกจะได้ไม่ต้องทนเห็นความอัปลักษณ์ของเขาอีกต่อไป เรื่องราวของเขาจึงเป็นบทสะท้อนที่ลึกซึ้งว่า ปีศาจไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นปีศาจแต่ถูกสร้างขึ้นจากความเหงา ความเกลียดชัง และการถูกปฏิเสธจากผู้อื่น และนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเขาเสียอีก แฟรงเกนสไตน์ไม่ได้เกิดจากจินตนาการที่ว่างเปล่า แต่มาจากวิทยาศาสตร์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในยุคโรแมนติก ซึ่งการทดลองที่สร้างแรงบันดาลใจที่สุดคือกัลวานิซึม ลุยจิ กาวานี นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียนได้ค้นพบว่า หากเขานำกระแสไฟฟ้าไปกระตุ้นขาของกบที่ตายแล้ว กล้ามเนื้อของมันจะเกิดการหดเกร็งและขยับได้ การค้นพบนี้สร้างความตื่นตะลึงให้กับคนในยุคนั้นอย่างมาก และทำให้เกิดความเชื่อว่า ไฟฟ้า คือกุญแจสำคัญในการปลุกชีวิตจากความตาย ผู้คนจำนวนมากเริ่มทดลองในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น การใช้ไฟฟ้ากระตุ้นศพของนักโทษที่เพิ่งถูกแขวนคอ เพื่อดูว่ามันจะขยับได้จริงหรือไม่ ซึ่งผลที่ได้ก็ทำให้ผู้คนทั้งหวาดกลัวและหลงไหลไปพร้อมๆกัน แมรี่เชลลี่ได้รับอิทธิพลจากความเชื่อนี้อย่างเต็มที่ เธอใช้แนวคิดของกัลวานิซึมมาอธิบายการทำงานของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ซึ่งพยายามจะรวบรวมชิ้นส่วนของศพ และใช้ไฟฟ้าจากฟ้าผ่า เพื่อปลุกมันให้มีชีวิตขึ้นมา นอกจากวิทยาศาสตร์แล้ว นวนิยายเรื่องนี้ยังสะท้อนถึงปรัชญาของยุคโรแมนติกอย่างชัดเจน ซึ่งมีแนวคิดหลักคือ ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ตัวละครอย่างวิกเตอร์มักจะหวนคืนสู่ธรรมชาติในยามที่เขาเผชิญกับความสับสนและความทุกข์ แต่ในขณะเดียวกันธรรมชาติก็เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ ความกลัวต่อการก้าวหน้า ยุคนี้เป็นช่วงเวลาของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ไร้ขีดจำกัด อาจจะนำพาหายนะมาสู่มนุษย์ได้หรือไม่ และนี่คือแก่นแท้ที่ทำให้แฟรงเกนสไตน์ไม่ใช่แค่นวนิยายผี แต่เป็นการตั้งคำถามที่ลึกซึ้งถึงความรับผิดชอบของมนุษย์ในฐานะผู้สร้าง แฟรงเกนสไตน์ตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคศ หนึ่งแปดหนึ่งแปด โดยไม่ได้ระบุชื่อผู้แต่ง แต่ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วและได้ชื่อว่าเป็นนวนิยายวิทยาศาสตร์เรื่องแรกของโลก ในตอนแรกผู้คนเข้าใจผิดว่าแฟรงเกนสไตน์คือชื่อของสัตว์ประหลาด แต่ความจริงแล้วแฟรงเกนสไตน์คือชื่อของนักวิทยาศาสตร์ ส่วนสัตว์ประหลาดนั้นไม่มีชื่อ ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด สัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นปีศาจ แต่เกิดมาเพราะถูกทอดทิ้งจากผู้สร้าง และความโกรธแค้นของมันก็เกิดจากความโดดเดี่ยวและความรังเกียจที่มันได้รับจากมนุษย์ เขาเป็นตัวแทนของความรู้สึกโดดเดี่ยว ความหวาดกลัว และการถูกปฏิเสธจากสังคม และในทางกลับกันเขายังเป็นเครื่องสะท้อนความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นมาเสียอีก ติดตาม The Curse ได้ใหม่ในตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ